โอ้สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชม ช่อง YouTube บักภูผาฟิล์มคือเก่านะครับเนาะ วันนี้บักภูผาฟิล์ม สิมาแจก พันธุ์ไม้ ผักสวนครัวนะครับ เอาไว้ไปเฮ็ดกิน เอาไว้ไปประดับบ้านนะครับเนาะ นี่ครับมันก็3 4 5อย่างพอแล้วครับเพาะไว้ว่าจะ เอาไปปลูก <laughs> พื้นที่บ่ค่อยมีปานใดครับก็เลยว่าสิ มาแจกพี่แจกน้องนี่นะครับ เห็นไหมครับมีแต่งามๆเพาะเองเลยครับ ลองเพาะเล่นๆครับ อันนี้เอาไปเบิ่งอันแรกกันครับ นี่อย่างแรกเป็น กระทกรกนะครับอันนี้เป็นกระทกรก กระทกรกบ้านเฮาครับ ลูกสีเหลืองนะครับลูกสุกสีเหลืองนะครับบ่แม่นพันธุ์ ไทยนุ้งนะครับไทยนุ้งจะเป็นสีม่วงๆนะครับ รสชาติคล้ายๆกันครับ ลองซื้อมากินเบิ่ง 4-5 ลูกเหยาะใส่น้ำปลาโอ้รสชาติเข้ากันเลยครับ ก็เลยเหลือไว้ลูกหนึ่ง นะครับ เพาะง่ายๆครับกับ ผมเพาะใส่ ไอ้ที่ใส่ไข่นะครับที่เป็นกระดาษ ลองเพาะ พอมันงอกแล้วกัน เอามาลงถุงครับหลายเลยครับเนี่ย ประมาณเกือบ20ผู้ใดอยากได้ ติดต่อได้เลยครับฟรีครับฟรี เน้นว่าฟรีนะครับ ให้เบิ่งอันนี้ครับ อันนี้เป็นยอบ้านเขาครับ ลูกยอครับ เอามาลูกเดียวครับ ได้เกือบเป็นร้อยครับอันนี้เอามาเป็นตัวอย่างสิครับ พร้อมปลูกแล้วครับ ยอนะครับ นี่ เพาะไว้นี่ หลายครับโพดครับ ปลูกได้เป็น 4-5 ไร่พอแล้วครับ <laughs> อันนี้เป็นเมล็ดฝักข้าวนะครับ แจกให้ฟรีเลยครับ เมล็ดฝักข้าวครับ ลูกสีแดงๆ ครับ ยอดเขาไปลวกกิน จิ้มกับน้ำพริกแซ่บดีครับ อันนี้เป็นขนุนขี้เหลาธรรมดานะครับ ผู้ใดอยากได้เอาไปเสียบกิ่งได้เลยครับ เกือบ10ต้นครับ ต้นบะเขือแซม นะครับ ขนุนขี้เหลาขนุน บ้านเราธรรมดาครับ เพาะไว้เท้าไปเสียบกิ่งนะครับหากิ่งพันธุ์ดีๆมาเสียบ เนื้อแน่นๆมาเสียบนะครับเนาะ ฟรีครับอันนี้ก็ฟรีครับฟรีเบิดเลยครับ อันนี้เป็น ไผ่จืดนะครับเนาะนี่ ไผ่จืดก็มีอยู่ 2-3 กระถางครับอยากได้มาเอาเลยครับ แกกินพิษต้มแกกินพิษบ้านเฮาครับ กินของผิด มึนเมานะครับแก้ได้ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ไปเบิ่งไปอีกครับนี่ กระเจียวดินนะครับนี่กระเจียวดินกระเจียวปลาดอกสีขาวๆอยู่บนโพขึ้นแต่ดอกเห็นแต่ดอกครับ นี่ครับได้ ดอกมาดอกหนึ่งนะครับ อยู่ในป่า ก็เลยลองเอามาเพาะเบิ่งเกิดอีหลีครับ นี่ครับอันนี้ประมาณ2 เดือน ก็ยังไม่ใหญ่ปานใด อยากได้ก็มาแคะเอาเลยครับ งัดเอาเลย บ่ห่วงครับ ว่าจะขอ <laughs> ปลูกว่าเบิดครับพี่น้องว่าได้ปลูกเล่นๆว่าได้ปลูกตาม ครัวบ้าน สวนครัวบ้านมันพื้นที่บ่พอมันหลายโพด เลยสิมาแจกพี่แจกน้องครับ เพื่อผู้ใดอยากได้ นะครับอันนี้ ยอบ้านเฮานะครับมีเป็นรอยนะครับมาเอาเลยครับ ใส่ถุงต่างหากมีแล้วใส่ถุงไว้แล้วประมาณ60-70นะครับ มีฝักข้าว อันนี้ขนุนไว้เสียบกิ่งนะครับเอาหากิ่งพันธุ์ดีๆมาเสียบเอา ครับสำหรับคลิปนี้ก็บักภูผาฟิล์มกับมาแจกเน้นว่าแจกนะครับอยากได้ติดต่อมาเลยช่องทางนี้ครับ ติดต่อกับผมมาได้เลยครับ ติดต่อมาเลยครับอยากได้ครับ เอาไปเห็ดพันธุ์เอาไปทำแนวได้เลยครับ เพาะง่ายๆ เพาะเล่นๆก็ โอเคเลยครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับก็ ฝากพี่ต้นน้อง เดี๋ยวอำลาพาจากพี่น้องไป นะครับผู้ใด สนใจอยากได้ของฟรีครับมาเอาได้เลยครับ ติดต่อมาทาง ช่องทางนี้ได้เลยครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็ บักภูผาฟิล์มก็ขอบคุณครับ